สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกันย์กันนะคะ ในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีดวงดีนะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาคือดาวพระพุธเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนปุตตะนะ เป็นเรือนแห่งความหวังนะ เป็นเรือนแห่งความน่ายินดี อาจได้บุตรได้หลานก็ได้นะ หรือว่าลูกน้องให้คุณก็ได้นะคะ เป็นเรือนแห่งความรัก การได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ได้บุตรบริวารหรือว่าโชคลาภหรือการเก็งกำไรก็ได้นะคะ การเสี่ยงโชคอย่างนั้นเลยนะ ก็แล้วอยู่กุมกับดาวพระพฤหัสบดีนะ และก็ดาวพระเสาร์นะ ในเรือนปุตตะเนี่ยคือราศีมังกรเนี่ยนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยโชคดีนะ ดาวพฤหัสบดีก็แม้ว่าจะเป็นนิจแต่นิจเนี่ยไม่ได้ มันจะเป็นไปในทางที่ดีนะ ก็ก็การดำเนินชีวิตที่ดีนะ เรียกว่าความสามารถเฉพาะทางก็ได้ของเจ้าชะตานะ แล้วก็ได้ตำแหน่งราชเกณฑ์อีกนะคะ พระราชาทรงโปรดเลยนะ ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแลนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความหนุนนำหรือว่าเป็นพลังบุญที่จะให้เจ้าชะตามีความเจริญก้าวหน้านะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นสีในเรือนเสาเนี่ยคือเป็นสีในเรือนของดาวพระเสาร์นี่แหละคือราศีมังกรเนี่ยจะมีชัยชนะแก่ศัตรูด้วย เคยแย่งเย้าชาติเวรได้เป็นขุนนะนะก็ก็ มีชัยชนะนะคะ ทั้งดินธาตุอาจนำช่วยค้ำจุนนะเป็นธาตุดิน ดินในเรือนดินนะ ตัดแรงขุนขุนเสาเจ้าเรือนเดิมนะเพราะว่า เป็นคู่พระคู่โจรกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ให้โทษเลยให้แต่คุณนะก็ เรียกว่าให้พลังให้พลังแก่เจ้าชะตา ในราศีเรือนปุตตะปุตตะเป็นสุภภพนะที่ให้สิ่งใหม่ๆแก่เจ้าชะตา ดาวพระเสาร์ซะอีกยังน่ากลัวกว่านะแต่โชคดีนะที่ดาวพระเสาร์เนี่ย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกลับบ้านในรอบ สามสิบ ปีนะจะเอาทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอะไรมาให้นะนะอสังหาริมทรัพย์หรือความหนักแน่นมั่นคงนะในเรือนดินนะแล้วก็ราศีกันเนี่ยก็เป็นราศี เรือนดินเหมือนกันนะคะ เพราะนั้น ราศีกันคือดาวพระพุธตัวแทนเนี่ยมาสถิตที่ ราศีมังกรเรือนปุตตะ เพราะนั้นจะได้พบสิ่งดีๆแน่หรือว่าได้บุตรได้หลานมาเชยชมนะนะไม่ต้องกลัวที่พระเสาร์เป็นพินทุบาทนะระวิภูมิทั้งโสราเนี่ยโสรานะ ปัญจแก่ลัคนาพุธเก้านะคะ จันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดรนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเป็นเกษตราธิบดี เพราะนั้นกลับให้คุณแก่เจ้าชะตามองซ้ายก็ให้คุณมองขวาก็ให้คุณ เพราะนั้น ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเจ้าชะตาแต่ <laughs> ดาวพฤหัสบดีอีกนะ <laughs> ท่านเป็นดาวใหญ่ดวงเดียวที่ยกย้ายข้ามราศีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ทีนี้การยกย้ายถ้าไปถ้ายกย้ายไปอยู่ในเรือนสุภภพเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ท่านยกย้ายไปอยู่ในทุสถานภพคือเรือนอลินะคะนะในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แล้วไม่แค่นั้นนะเดิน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 ไปวันที่ สิบหก มิถุนายนนะท่านมนและท่านก็พักเลยเดินถอยหลังนะ และก็พักราศีด้วยนะคะ พักราศีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาที่ราศีมังกรนะ แล้วมาสะดุดหยุดมน <laughs> เอาและมาวันที่แค่เดือนเดียวนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วท่านก็เดินหน้านะ ข้ามราศีจากราศีมังกรเนี่ย ไปสู่ราศีกุมวันที่แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะนั้นช่วงที่อยู่ที่ราศีกุมเนี่ย ซึ่งเป็นเรือนอริเราก็ระวังหน่อยอาจต้องรอคอย ถ้ามีการแข่งขันเราก็อย่าเพิ่งไปแข่งกับเขา <laughs> นะ เดี๋ยวเราแพ้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคน ท่านเดินอย่างนี้หมด แต่ถ้าเขาอาจจะนะหรือราศีอื่นๆที่เราแข่งขันด้วยเนี่ย อาจจะเป็นสุภภพทั้งหมด ถ้าเขาเป็นสุภภพทั้งหมดเราแพ้เลย แน่ อย่างนี้เลยนะนะของห้องเราเป็นทูตสถานภพนะเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะเราก็มีจังหวะที่ดีนะ อย่างตอนที่อยู่ที่ราศี มังกรเนี่ยนะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ช่วงที่อยู่ราศีมังกรนะของดาวพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ถือเป็นจังหวะที่ดีนะ แล้วก็ ช่วงที่ท่านอยู่ราศีมังกรอีกคือหลัง ยี่สิบแปด กันยายนจนถึงวันที่ แปด นะคะ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วงที่ดีคือช่วงที่ท่านเดินหน้า คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ตอนนั้นก็อ้าวพระพระราชดีมาอยู่ในเรือนของพระราหูนะคะ และคู่ล้างแค้นข้ามภพข้ามชาติเดี๋ยวนะคะ ห้าแปด นะคะ ตามตามล้างแค้นกันมานะ ดังดัง พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตนั่นแหละนะ ที่พระเทวทัตเนี่ย ตามจองล้างจองผลาญล้างแค้นพระพุทธเจ้าแล้วมาจบในในการเป็นพระพุทธเจ้านี่แหละนะคะ ได้สำเร็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะนะ ต่อไปพระเทวทัตก็จะได้เป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะคะ ค่ะ กว่ากว่าถ้าถ้าไม่มามัวแค้นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระเทวทัตก็คือพระราหูนะพระพุทธเจ้าก็พระพฤหัสบดี ถ้าไม่มามัวตามแค้นพระพุทธเจ้าเนี่ยอู้สำเร็จพระอรหันต์ไปนานแล้วนะคะมัวมัวมาใช้วิชาทางโลกิยะนะทางการแก้แค้นเอาชนะอย่างเงี้ยก็เลยไปไม่ถึงไหนสักทีก็เลยยัง มายังเรียกว่าตกนรกนะคะขุมลึกสุดเลยอเวจีมหานรกเลย <laughs> นะคะค่ะทีนี้อ้าวมาต่อนะก็พอมาอยู่ในเรือนของพระราหูนะ <laughs> จำจำได้เลยทีเนี้ยนะห้าแปดห้าแปดตามล้างแค้นคู่ข้ามภพข้ามชาตินะตั้งแต่เล่าอีกนิดนึง <laughs> ตั้งแต่อ่าอ่าตอนที่เป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่าคนเป็นพ่อค้า พ่อค้า อาจารย์จำชื่อไม่ได้และเสรีวะเนี่ยพ่อค้าเสรีวะก็ก็ มามาหาของเพื่อไปขายนะพ่อค้าพุทธเจ้าก็มาด้วยแต่พ่อค้าเสรีวะเนี่ยเขาก็เดินมาก่อนเห็นยายหลานคู่หนึ่งเนี่ยเขาเขาขายถาดทองคำนะ ขายถาดทองคำพอมาถึงด้วยความเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นะนะก็บอกว่า พ่อค้าเสรีวะเนี่ยก็บอกว่า ถาดถาดของของยายเนี่ยนะ หาค่าไม่ได้เลยนะคะก็แกล้งพูดพูดเสร็จแล้วก็ ให้รู้ว่าไม่อยากได้หรอกมันเป็นของไม่มีค่าแล้วก็เดินไป อันนี้พ่อค้าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ เดินมาเพราะเรียกตอนนั้นพระโพธิสัตว์นะคะท่านก็เดินมาโอ้ทองคำแท้เลยมีมูลค่าเป็นแสนแสนตำลึงเลยอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่า สองคนยายหลานเนี่ยขอแค่ห้าร้อยตำลึงนะจะไปซื้อของที่อยากได้นะอ้าวก็ได้ไปนะแล้วก็อ่าอ่า พ่อค้าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็ถือถาดทองคำไปขึ้นเรือเลยนะคะเพราะว่าโอ้อันนี้ได้กำไรมากมายแล้วถ้าไปขายต่อเนี่ยนะก็พอขึ้นเรือเสร็จพ่อค้าเสรีวะเนี่ยคือพระเทวทัตเนี่ย ก็ก็กลับมาจะมาเอาถาดทองคำซึ่งต้องกดราคาให้ต่ำที่สุดเนี่ยนะพอพอมาถึงอ้าว นู่นเขาซื้อไปแล้วนะท่านมาโกหกเราว่าถาดของเราไม่ใช่ถาดทองคำอย่างนี้เลยนะเอ่อเนี่ยเขาบอกว่ามีราคาเป็นแสนแสนตำลึงเลยเนี่ยซึ่งเราก็ ขอแค่ห้าร้อยตำลึงเองนั่นแหละไปขึ้นเรือแล้วนะคะโอ้ท่านั้นแหละ พ่อค้าเสรีวะวิ่งตามไปนะพอดีเรือออก <laughs> ก็กวากกวากให้เรือเรืออย่าเพิ่งออกนะพอเรือออกตามไม่ทันด้วยความโกรธนะ แบบว่าแบบว่าโกรธมากนะก็บอกว่าจะตามนะจองล้างจองผลาญเนี่ยดูซิเนี่ยตามทุกภพทุกชาติเลยแล้วก็โกรธจนอกแตกตายอยู่ที่ท่าเรือนั่นเลยนะคะนะก็ตามจองล้างมาจนถึงเป็นพระเทวทัตแล้วก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจนตัวเองเนี่ย ก็ก็ก็ที่เป็นบุญเนี่ยที่ได้เป็นพระอรหันต์ต่อมาเนี่ยนะแต่ก็อีกนานเพราะไปอยู่ในในนรกก่อน เป็นบุญที่ว่าก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ยนะสำนึกผิดนะคะสำนึกผิดแล้วก็เลย ได้ ได้ไปตกนรกแบบแบบรู้แล้วว่าตัวเองผิด <laughs> นะคะค่ะทีนี้อ้าวมาพระพฤหัสบดีมาสถิตในเรือนพระราหูเนี่ยก็บอกว่าโอ้มัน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 จะดีได้ยังไงในเมื่อเรามาอยู่ในเรือนศัตรูนะคะมันก็เลยไม่หนุนนำกันรอรอนะรอวันวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย พระพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจร ข้ามนะ ยกจากราศีกุมไปสู่ราศีมีนและจะอยู่จนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเพราะนั้นในช่วงในช่วงที่ดีเนี่ยคือแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสิบเก้าเมษายนเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ยดีมากๆอีกหนึ่งช่วงนะเป็นปีทองของชาวราศีกันเลยนะถ้าตอนนี้ยังไม่ค่อยดียังแย่อยู่คือยังยังไม่ดีหรอกดีนิดเสียเยอะดีนิดเสียเยอะอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ปีหกสี่เนี่ยก็จะได้ลืมตา เบิกเบิกแบบแบบ <laughs> เบิกความสว่างให้แก่ตัวเองได้แล้วนะนะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่จะไปสะดุดตอนที่ดาวพฤหัสบดีไปสถิตที่ราศีกุมแล้วก็จะไปดีที่ที่ราศีมีนนะคะนะอาจารย์พูดพูดพูดแบบว่าแบบว่าให้ให้ฟังของของรายปีไปด้วยนะเพราะว่าเพิ่งจบรายปีไปเดี๋ยวจะได้ได้ต่อเนื่องนะคะ แต่เดือนมกราคมก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะเป็นเดือนที่ดีที่ดาวมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็น ในช่วงก่อนนะก่อนยี่สิบเก้า เมษายนนะคะหลังยี่สิบเก้าเมษายนถึงเดือน ถึงเดือนกันยายนก็ระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะคะนะแล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยที่ไปสถิตเรือน สุภะนี่ถือว่า ร้ายกลายเป็นดีไปจากเรือนอรินะก็เรียกว่าวิกฤตจะเป็นโอกาสที่ป่วยก็มีโอกาสจะหายนะได้เจอยาดีหมอดีอย่างเงี้ยนะคะที่มีเป็นหนี้เป็นสินก็มีโอกาสหลุดพ้นได้นะนะก็เป็นวาสนาที่ดีของเจ้าชะตามีโอกาส เรื่องของรถเรื่องของบ้านนะเคลียร์รถเคลียร์บ้านหรือมีเงินให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดขึ้นนะก็จะมี ราศีในเรือนมรณะนะเรือนมรณะก็ไม่ไม่ได้ทำลายเจ้าชะตาเพราะว่าดาวพระมฤตยูกินเรือนมรณะให้แล้วนะคะเพราะนั้นดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีเลยนะคะเกษตราธิบดีตั้งแต่มกราคมนะเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะและต้นปีเลยนะท่านเดินเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือน นะเดินดีเดินสวยมาจนถึงวันที่สี่ธันวาคมก็เป็นเกษตราธิบดีในราศีพิจิกอีกเพราะนั้นดาวพระอังคารเนี่ยให้คุณจะมีอยู่ดาวพระพุธเท่านั้นแหละที่เป็นตนุ รักด้วยนะท่านเดิน มีเดินมนหยุดเดินเดินช้าน่ะในช่วงเมษายนสิงหาคมแล้วก็ธันวาคมนะคะนะซึ่งตัวเองเนี่ยอาจจะท้อแท้ท้อถอยหรือว่ามีการหยุดสต็อปถ้าเราไม่ได้ท้อแท้ในช่วงนั้นเนี่ย ก็ไปพักผ่อนบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหรือว่าถ้าเราจะต้องไปเจรจาติดต่อสื่อสาร เราก็ ส่งคนอื่นไปแทนนะคะเพราะปกติเราเนี่ยพูดได้นะเราติดต่อสื่อสารได้นะคะนะหรือว่าเกี่ยวกับวิชาการเราก็ได้นะอย่างเงี้ยนะแต่บางช่วงก็ท้อแท้เพราะว่ามีดาวพระพุธองค์เดียวที่ท่านเดินวิกลคตินะถึงสามครั้งนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าในเดือนมกราคมถือว่าดีนะคะเพราะนั้นจะขยันขันแข็งการเงินการงานได้นะคะความรักคู่ครองเป็นยังไงโอดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะถ้ามีเจอถ้ายังไม่มีคนรักก็มีโอกาสเจอนะแล้วก็อาจจะได้แต่งงานนะคะ ในปี สองพัน เมษายน สองห้าหกห้า ถึงเมษายน สองห้าหกหก อ่ะยังไงยังไงก็ต้องมีคู่ไม่มีไม่ได้แต่ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะแต่ยังเจออยู่บนความวุ่นวายยุ่งยากการติดตัดสินใจไม่ถูกหรือที่มีแล้วก็รู้สึกแหมมองแล้วสายตาไม่มีหวานฉ่ำให้กันอะไรอย่างเงี้ยพอจะฉ่ำจะฉ่ำซะหน่อยมีเรื่องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันมีเรื่องทุกข์ใจให้คิดนะมีเรื่องกังวลใจให้คิดนะคะค่ะก็ระวังระวังนะแต่ว่าเราเข้าจังหวะที่ดีแล้วนะต้องใจเย็นๆกันนะคะค่ะการเงินการงานความรักนะคะ การเงินวิ่งฉลุยนะคะการงานมี การงานมีสะดุดแต่การเงินวิ่งดีก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะก็สรุปแล้วนะสรุปว่า ชาวราศีกันนะคะ ในเดือนมกราคมนะ ก็ถือว่าการเงินการงานความรักคู่ครองนะ ถือว่าอยู่ในจังหวะที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่บางอย่างเนี่ยต้องอดทนต้องรอคอย หรือว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ให้ทำเถิดให้ทำเถิดนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลดีแล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ก็ระวังช่วงแค่ดาวพระพฤหัสบดีท่านสถิตอยู่ที่ ราศีกุมนะ อาจจะโดนแย่ง <laughs> โดนแก่งแย่งนะ หรือว่าอะไรๆมันอาจจะต้องรอคอยนะ หรือว่าโดนเบียดบังบ้างนะคะ ในช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมนะ จนถึง ยี่สิบแปด กันยายนให้ระมัดระวังช่วงนี้หน่อยนะ ที่ดาวบุญไม่ได้ส่องแสงเต็มที่นะ เรียกว่าถูกสกัด <laughs> ดาวรุ่งอะไรอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันและก็ทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ